เป็นความผิดข้าเอง พลังวิญญาณเจ้า จะใช้อาคมแสงทรงกลดได้ยังไง พลังวิญญาณนี้มากพอให้เจ้าเสกได้แล้ว ลองอีกครั้งสิ
剪不断的两端，泪淋湿了彼岸。这余生若是你怎舍离散？剪不断的孤单，唯有今生不变，不忘难断。剪不断的两端，缝不穿夜阑深。感情上没有陪你走错伴，我只怕
ข้าเก่งใช่ไหมล่ะ
夜寒
อ๋อ
留不住温暖。
เออ เจ้าคิดว่าไง
รู้สึกว่าสำเร็จแล้ว
泪淋湿了
แต่บางที
这余生
อาจต้องฝึกเพิ่มอีกนิด
อ๋อถูกต้อง ต้องหมั่นฝึกฝนให้ชำนาญยิ่งขึ้น
唯有今生不变，不忘
อืม
<coughs>
难断。
เอิม เว่ยจือ
不断的两端，
สอบครั้งนี้อันตรายมาก หากไปต่อไม่ไหว ต้องรีบถอนตัวทันที อย่าให้ตัวเองเจ็บล่ะ
夜寒留不住
ท่านเป็นห่วงข้าด้วยเหรอ
ระวังไว้เป็นดี
我只怕
ขยันฝึกล่ะ
夜寒留不住温暖。